สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับทางเพจร้าน Engine Parts นะครับ แล้วก็ทาง Channel YouTube ของ เฟืองท้ายเต้นนะครับคอนเทนต์งานวันนี้นะครับก็จะเป็นรถ กระบะ bigm นะครับเครื่อง TD27 Turbo TF06 นะครับแล้วก็มีทำปั๊มทำอะไรมา นิดหน่อยนะครับก็ปัญหาที่เจอก่อนเปลี่ยนเฟืองท้ายก็คือว่า คุณพี่ลูกค้าเขาบอกว่าเฟืองท้ายรอบค่อนข้างที่จะเหลืออาการประมาณว่า พอเวลาขับรถแช่ยาวๆใช่ไหมครับเวลาลงเกียร์5ปุ๊บเนี่ย อารมณ์เหมือนแบบอยากจะมีสักเกียร์ด้วยเครื่องที่ว่าแรงม้าเรา มันสูงขึ้นใช่ไหมครับทีเนี้ยเฟืองท้ายที่ของ bigm เดิมๆที่ให้มาจากโรงงานเนี่ยอัตราทดจะอยู่ที่ 4.3 นะครับแล้วก็อัตราทดจะเป็น เดยหมูอยู่เป็นเฟือง8แล้วก็ใบสีอยู่ที่35เป็น835นะครับ ทีเนี้ย เท่าที่ไปลองขับดูเนี่ยคือ อาการรอบเหลือเนี่ยมันค่อนข้างที่ จะเยอะมาก นะครับก่อนที่จะลองเปลี่ยนก็เลย ลองขับดูจากกำลังเครื่องและกำลังอะไรพวกนี้ปุ๊บเนี่ยผมก็เลยตัดสินใจใช้เป็นอัตราทด 3.7 ให้ซึ่ง เฟือง ที่เอามาใช้ ให้คุณพี่เขาก็จะเป็นของ ตัวของ Silvia S15 นะครับเป็นอัตราทดอยู่ที่ 3.7 ซึ่งอัตราทด เดหมูใบสีจะอยู่ที่ 13.48 นะครับ แล้วก็ คุณพี่ด้วยความที่ว่าเสื้อ ดอกจอกเก่าเนี่ยเขาเป็นรุ่นเสื้อเปิดซึ่งตัวเดยหมู ซึ่งตัวมันจะมีตัวเต่ากลางเป็นตัวยันเผาข้างใช่ไหมครับถ้าเป็นรุ่นเสื้อดอกจอกธรรมดามันจะ สไลด์ไม่ได้ใช่ไหมครับพอสไลด์ไม่ได้ปุ๊บเนี่ยพอเราใส่อัตราทดเฟืองที่มันเป็น 3.7 เนี่ยไอตัวชีมก้อนใหญ่เนี่ยมันต้องย้ายฝั่ง จากฝั่งอีกฝั่งขวา จากฝั่งซ้ายต้องกลายมาเป็นฝั่งขวานะครับก็เลยตัดสินใจไหนๆต้องเปลี่ยนเต๋าเปลี่ยนเสื้อรุ่นเสื้อปิดอยู่แล้วก็เลยตัดสินใจใช้เป็น Limited Slip ไปทีเดียวเลยไหนๆนี่ครับเฟืองสังเกตดูเฟืองนะครับความละเอียดกับความหยาบเนี่ย จะต่างกันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเพราะว่า เฟืองของ Silvia S15 เนี่ยมันจะเป็นเฟืองของ รถสปอร์ตซึ่งมันจะกินโหลดน้อยกว่าเฟือง 1037 ที่เป็นเฟืองที่มากับรถบรรทุกเช่นแอตลาสหรือพวกอะไรพวกนี้ มันจะ เฟืองพวกนี้มันจะวิ่งพิ้วกว่าแล้วก็ระยะหน้าตัดของเฟืองเนี่ยจะโตกว่ากันอยู่ประมาณ3มิลครับซึ่งความแข็งแรงก็ถือว่า พอสมควรครับแข็งแรงไม่มีปัญหาอะไรสำหรับเครื่องเวทประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคผ่านสบายครับ ข้อดีของการใช้ Limited สำหรับรถ Big M นะครับ 1 แหละเราไม่ต้องไปโดนรุ่นเสื้อดอกจอกแบบเสื้อดอกจอกปิด 2 ความแข็งแรงของเสื้อดอกจอกก็จะแข็งแรงเยอะกว่าเยอะครับ ซึ่งจากเดิมเนี่ยจุดรับแรงจะมีอยู่แค่ 2 จุดใช่ไหมครับ พอเป็นแบบ Limited ปุ๊บเนี่ยก็จะกลายเป็น 4 จุด แล้วอาการหลวมคอน อะไรพวกเนี้ย หรือมีช่วงดังเวลาช่วงยกเติมคันเร่งเนี่ยบางคนคิดว่าไม่เข้าใจคิดว่าเฟืองท้ายหลวมจริงๆแล้วมันไม่ได้หลวมมาจากเฟืองท้ายนะครับ ซึ่งมันจะ 90% เลยที่เจอเลยส่วนใหญ่มันจะหลวมมาจากตัวเสื้อดอกจอกที่จะสึกก่อนที่เฟืองจะสึกใช่ไหมครับนะครับก็เนี่ยเปลี่ยนไปไม่มีปัญหาอะไร หลังจากที่ ลองประกอบเช็ค clearance ดูก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ ลืมพูดนิดนึงเฟือง ของ S15 ใช่ไหมครับ พวกซินเวียหรือพวกตระกูลสกายไลน์อะไรพวกนี้คือมันเป็นแพลตฟอร์มคล้ายๆกัน ตัวเนื่องด้วยหน้าตัดเฟืองเนี่ยมันมีความสูงกันประมาณ 3 มิลใช่ไหมครับ ลูกปืนก็จะเป็นลูกปืนคอเดหมูก็จะเป็นรุ่นลูกปืนคอเล็กกับลูกปืนคอใหญ่ พออยู่ดีๆเนี่ยเราจะเอามาใส่ย้ายลูกปืนใส่ได้เลยเนี่ยคือใช้ไม่ได้นะครับ ระยะยกมันไม่เหมือนกันต้องมาหาเขาเรียกระยะยก clearance ของคอเดหมูใหม่ ซึ่ง ไอตัวเลขตรงเนี้ยคือทางผมทำอยู่ประจำก็จะมีตัวเลขในใจอยู่ประจำอยู่แล้วว่า ควรจะอยู่ที่กี่มิลหรือกี่ตัวเลขเท่าไหร่อะไรเงี้ย ก็จะไม่ค่อยเจอปัญหาเรื่องหอนหรือดังเท่าไหร่เพราะส่วนใหญ่อะปัญหาที่เจอช่างส่วนใหญ่ที่เขาไม่ค่อยกล้าซื้อเฟืองสกาไลน์ ที่ผิดรุ่นหรือเป็นรุ่นลูกปืนใหญ่ไปใส่กันเพราะเขากลัว ปัญหาตรงนี้เรื่องที่ว่ากลัวอาการหอนหรืออาการอะไรพวกนี้ครับ แต่ซึ่งทาง ถ้ามาทำรถกับเราเนี่ยโอเคเราไอ้เรื่องตรงนี้เราการันตีหอนให้อยู่แล้วครับถ้าเกิดสมมุติว่ามันหอนมันดังอะไรเงี้ยคือเราสามารถเคลมเฟืองชุดใหม่ให้ได้แล้วครับไม่มีปัญหาแต่ ตั้งแต่ทำมาก็ถามว่าเคยโดนเคลมไหมก็เคยมีนะครับแต่ส่วนใหญ่อะสาเหตุที่ต้องเคลมมันมาจากสภาพของเฟืองมากกว่าที่ไม่ใช่กับระยะ clearance ที่ตั้งไปอะไรประมาณนี้ครับ ครับผมเนี่ยครับแล้วก็ เหมือนเดิมครับน้ำมันที่เติมเข้าไปผมก็จะใช้น้ำมันที่มีความ ข้นเยอะกว่าปกติหน่อยนึงเช่นจากเดิมที่เคยใช้90อยู่เราก็จะโดดมาเป็น140เพราะว่า พอเราเป็นเฟืองท้าย limited ปุ๊บเนี่ยความร้อนสะสม มันค่อนข้างที่จะสูงกว่าเฟืองท้ายธรรมดาเพราะว่าแทนที่น้ำมันเฟืองท้ายจะหล่อลื่นแค่ตัวเดหมูกับบายสีหรือตัวจุดลูกปืนต่างๆใช่ไหมครับ เขาก็ต้องทำหน้าที่ มาหล่อลื่นแผ่นคลัตช์ซึ่งเวลาเลี้ยวหรือเวลาอะไรเนี่ยเขาจะทำมีการเสียดสีกันอยู่ตลอดเวลาซึ่งความร้อนสะสมก็ค่อนข้างที่จะสูงกว่าปกติพอถ้าเกิดสมมติเราใช้เฟืองท้ายน้ำมันเบอร์ 90 ปกติเราไปใช่ไหมครับพอเจอกับเฟืองท้าย ลิมิเต็ด เข้าไปเนี่ย ความร้อนสูงๆปุ๊บเนี่ยเวลาวิ่งนานๆหรือใช้งานหนักๆเนี่ยมันจะกลายเป็นน้ำมันเนี่ย จุดเหลวมันจะเปลี่ยนมันจะกลายเป็นน้ำมันใสกว่าปกติก็ปัญหาตามมาก็คือตามมาด้วยปัญหาเรื่องหอนเพราะน้ำมันมันใสเกินไป ก็สาเหตุก็มีอยู่ประมาณนี้ครับครับผม หลังจากที่ทำเสร็จแล้วไปลองวิ่งกับลูกค้านะครับ ก็สบายมากครับสำหรับเฟือง 3.7 สำหรับรถล้อใหญ่ๆประมาณนี้นะครับคือยางก็ประมาณเหมือนรถยกสูงอะไรเงี้ยถ้าเทียบทับรถเตี้ยก็ประมาณอารมณ์เหมือนเฟืองท้าย 33 หรือว่า 35 อะไรประมาณนี้ก็ถือว่าวิ่งดีครับไม่มีปัญหาอะไรก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะครับสนใจสเต็ปแบบนี้ก็ติดต่อได้นะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์คล้ายให้ธันวาครับกดเป็นครับบาย